คนเอาอุ้ยต้นลูกใหญ่มากเลยอะ
ดอก มันหอมนะ
เท่าเท่าหน้าหนูไม่ดูดิ
ชอบ
ใหญ่มาก
เฮ้ยมันหอมด้วย
ปลูก ปลูกแต่กุหลาบใช่ไหมเนี่ย
กุหลาบประมาณ ปีนี้ปลูกกุหลาบประมาณห้าต้น
เมื่อกี้นะคะ พี่เหมียวมาเยี่ยม ตัดกุหลาบที่บ้านมาให้ปกติเนี่ยกุ้งเป็นคนที่ไม่ชอบดอกดอกไม้ดอกกุหลาบนะ คือไม่ชอบดอกไม้เลยขนาดที่บ้าน คุณพ่อปลูกเนี่ยกุ้งไม่เคยไปดูเลยแต่ว่า เนี่ย ปกติเวลาก็ได้กลิ่นกุหลาบกุ้งรู้สึกกุ้งเวียนหัว อันนี้เป็นกลิ่นแบบ กลิ่นเขาเหมือนเครื่องเทศ <laughs> กลิ่นเหมือนอะไรนะกลิ่นเหมือนเครื่องผักสวนครัว คือกลิ่นอ่อนๆนะไม่ได้ นี่ตัดมา เป็นแขกคนแรกเลยนะคะ เนี่ย วันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะคะ วันที่สามเนี่ย เจ็บไหมไม่เจ็บค่ะ ก็ยังไม่เจ็บเหมือนเดิม ตึงตึงเหมือนเดิม แต่ว่าเวลาเราเดินอะ เราต้องระวังนิดนึงเพราะว่า น้ำหนักเรามันแต่ก่อนหลังเราตรงแบบนี้ใช่ไหมคะ เดินตรงๆแบบนี้ แต่ตอนนี้เราต้องเดินแบบเนี้ย เนี่ย อันนี้ตัวเรา อันนี้ด้านบนเราต้องเดินแบบเนี้ย การที่เราเดินหลังค่อมแบบเนี้ย มันจะปวดหลังมาก ฉะนั้นกุ้งจะเดินได้ แบบไม่ไม่ได้ยืนตลอดเวลา จะต้องนั่ง จะต้องเลดาวให้หลังมันตรงแบบนี้ แล้วก็เอาหมอนเนี่ยมาไว้ตรงนี้ เอาหมอนอะเอาไว้ใต้เข่าแบบนี้ มันก็จะทำช่วยให้หลังเราเนี่ยไม่ปวดนะคะ แต่ถ้าเดินไปเข้าห้องน้ำเดินรอบๆเงี้ยก็จะปวดหลังหน่อย เพราะว่า กระดูกเรามันไม่ได้ตรงแล้วมันเขาจะให้เดินเดินโค้งแบบนี้ แต่น่าจะประมาณ ถ้าแผลสนิทกันนะคะ ประมาณ สัปดาห์ถึงสองสัปดาห์กุ้งก็สามารถยืนตรงได้แล้ว ทีนั้นก็จะสบายแล้วแหละ แต่แผลคือ ถ้าถามว่าเจ็บไหมมันมันแค่รู้สึกตุ๊บๆเป็นบางส่วนรู้ว่า ถ้ารู้สึกเนี้ยแสดงว่าอ๋อตรงเนี้ยนะเป็นแผลเป็นแผล แผลยาวเนาะแล้วก็บริเวณกว้าง แต่ไม่ปวดไม่เจ็บอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยกุ้งจะหยุดแล้ววันเนี้ยเพราะว่ามันไม่ไม่เราไม่ได้ปวดขนาดว่าไม่ขนาดนั้นอะเดี๋ยวกุ้งจะทานทารินอลแล้วเดี๋ยวพอหมดวันนี้วันพรุ่งนี้กุ้งก็จะทานทารินอลธรรมดา ยาตัวอื่นก็จะมียา เอ่อ ยาแก้อักเสบ ยาฆ่าเชื้อ ประมาณนี้ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาแก้อาเจียน ซึ่งกุ้งไม่รู้สึกอาเจียน เวลากุ้งดื่มน้ำหรือว่าทานอะไรเงี้ยเขาจะก็ต้องเลอทีเนี้ยพอเราเลอก็จะรู้สึกดีมาก ก็คือต้องเดินนิดนึงตอนเราทานอะไรก็ต้องเดินเพราะว่าท้องตัวเนี้ยคือเขาเขาเขาเย็บแน่นมาก เขาเย็บตรงกล้ามเนื้อที่มันปริออกอะค่ะ แน่นมาก แล้วก็ เวลาเราเดินอะมันก็จะตึงๆ นั่งก็ตึง แต่ที่รู้คือไม่ปวด ไม่เจ็บปวดอะไรเลยนะคะ ก็คือถ้าเจ็บปวดจะอยู่ได้แบบนี้หรอก แต่ตอนที่กุ้งคลอดอะ คือแบบว่า นอนอยู่เงี้ยก็จะแบบ รู้สึกแบบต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 บทุกคนนึกออกไหมเวลาเวลาเจ็บปวดก็จะแบบมันจะรู้สึกแบบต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 บอย่างเงี้ย ทีนี้กุ้งก็จะขอยาคุณหมอ แต่ตอนนั้นคุณหมอให้ยา ทุกสี่ชั่วโมงเหมือนกันสองเม็ดตอนตอนตอนอันนี้พูดถึงตอนคลอดนะคะสองชั่วโมงสองเม็ดพอกุ้งมันก็จะเหมือนช่วยได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งพอชั่วโมงที่สองกุ้งเริ่มปวดแล้วขอยาหมอหมอบอกไม่ได้นะคะยาต้องทานอย่างต่ำคือสี่ชั่วโมงเมื่อกี้คุณทานไปแล้วสองเม็ดอะไรเงี้ย อีกทีคุณต้องอีกประมาณสามชั่วโมงหนูบอกเนี่ยมันมันปวดมากๆเลยคุณหมอมันปวด มันทนไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเขาก็บอกมันยังไงก็ให้ไม่ได้เพราะมันจะกินติดกันทุกชั่วโมงไม่ได้อะไรเงี้ย โหนึกถึงตอนนั้นเพราะตอนเนี้ย มันแตกต่างกันมากแล้วก็ <clears throat> มีปัญหานิดนึงตรง ตอนเนี้ยเสียงกุ้งดีขึ้นนะคือ เมื่อวานเสียงกุ้งแหบ เสียงแหบมากเพราะว่าเขาใส่เครื่อง ท่อ ท่อช่วยหายใจใช่ไหมเขาก็เอาใส่ลงไปนี่เลยอย่างลึกเลย ทีนี้พอเราเขาเอาออกมา ก็จะเสียงแหบบางคนเสียงไม่มีเลยแต่วันนี้เสียงกุ้งมาแล้วนะเสียงมาแล้วปกติแล้วไม่ค่อยเจ็บคอเท่าไหร่แต่ก็จะรู้สึกว่ามีเสมหะ มีเสมหะหรือว่าจะไอทีนี้เวลาจะไอทำเงี้ยกุ้งไอไม่ได้เพราะมันจะไปกระแทกท้องกุ้งทำเงี้ย <coughs> แล้วก็กดท้อง ตรงนี้แหละที่จะลำบากนะคะตอนนี้ที่จะลำบากแค่นั้นเองอันอื่นก็ไม่มีปัญหาค่ะก็ ลูกสาวกับสามีช่วยกันทำความสะอาดด้านหลังส่วนลูกชายก็ดูแลเรื่องยาให้แม่ต้มข้าวต้มให้แม่นะคะ ตอนนี้นะคะเขาเรียกว่ามีลูกทันใช้เป็นอย่างนี้นี่เอง
อันนี้ก็คือกับข้าวที่พี่เหมียวทำมาฝากนะคะ มีต้มเขาเรียกอะไรต้มจับฉ่าย มีผัดไก่ด้วย แล้วก็มีหัวไชโป๊ผัดไข่นะคะ นี่ทานได้หมดเลยนะคะ คืออาหารรสจัดรสธรรมดากุ้งทานได้หมดนะคะ ไม่มีผลนะคะ
และนี่ก็ฉีดยาเข็มที่สามแล้วค่ะ วันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่สี่นะคะ พุธ พุธพฤหัสศุกร์เสาร์วันนี้วันเสาร์นะคะ ก็เป็นวันที่สี่ของการผ่าตัด เช้ามานี้ก็ไป เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ ก็ทำความสะอาดเพราะว่ายังอาบน้ำไม่ได้นะคะ ก็ ใช้ paper towel ผสมกับน้ำแล้วก็สบู่นะคะ เช็ดตัว ก็แบบทุลักทุเลนิดนึง เพราะว่าด้านหลังจะทำไม่ได้ต้องรอลูกๆมาทำหรือไม่ก็สามีนะคะ ตื่นเช้ามากเพราะว่า ต้องพยายามขยับตัวให้มากขึ้นนะคะ ล้างหน้าแล้ว ใช้ สกินแคร์เรียบร้อย แต่ผมเนี่ยมีปัญหาเพราะว่า ปกติเป็นคนที่แบบผมมัน คือต้องสระผมทุกวัน แล้วตอนเนี้ยคือ วันเนี้ยตั้งแต่วันพุธใช่ไหม พุธสระไปแล้วตอนเช้าก่อนไปผ่าตัด พฤหัสศุกร์เสาร์สามวัน วันนี้จะต้องสระในซิงค์นี้นะคะนี่ทุกคน แต่อันนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่า เราอะต้องก้มไปข้างหน้าแบบนี้อยู่แล้ว เราแบบซิงค์ขยับได้ก็น่าจะไม่มีปัญหาเดี๋ยวสักประมาณ เย็นเย็นบ่ายๆนะคะ แล้วก็เป่าผมก็ต้องนั่งแบบนี้ค่ะทุกคน มีหมอนอยู่ด้านหลังนะคะ
ก็อาการก็ยังไม่เจ็บนะ ยังเป็นเหมือนตึงๆ ไม่ได้เจ็บ ยาอื่นๆก็ทานตามเวลามีหกโมง มี เอ่อ สิบโมง มีเที่ยงนะคะ มีบ่ายสอง แล้วก็มีหกโมงเย็น ตรงนี้จะมีรอย ให้ทุกคนดูตรงนี้ นี่เขียวๆคือรอยนะ ก็ไม่รู้ดอยอะไรเห็นไหมคะเนี่ย อันนี้ก็ไม่งงว่าไปโดนอะไรมา เหมือนกันเลย นี่นะคะ เนี่ยเป็นแผลกดทับนะคะ อืม เรียบร้อย
Nice and cool out again, eh?
Yeah.
Nice that it's August.
สระผม
Giving people updates on your
อือหือ หน้าซีดหน่อย แล้วก็ได้เวลาสระผมแล้วนะคะ ก็จะใช้ซิงค์นี้แหละค่ะ ซิงค์ล้างจานนี่แหละ แต่เราก็ต้องล้างซิงค์ก่อนให้เรียบร้อยนะคะ ปกตินะคะ เวลากุ้งสระผมให้น้องแมทเนี่ย ก็จะให้น้องแมทมานอนตรงนี้แหละ แล้วก็ให้สระผม เพราะว่าเวลาสระผมแบบเนี้ยจะสะอาด แล้วก็คือมันไม่กระเด็นไม่อะไรค่ะ แล้วก็สะดวกมากๆเลย นี่ก็ช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ ไม่ต้องงอใครนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปเช็ดผมนะคะ แล้วก็จะไปเป่าผมนะคะ กุ้งเนี่ยจะมีปัญหากับผมมากๆ คือผมจะต้องสระทุกวัน เป็นคนที่หนังศีรษะเหมือนจะมันนะคะ เพราะว่าถ้ากุ้งปล่อยหนึ่งวันเนี่ย กุ้งจะเริ่มปล่อยผมไม่ได้ละ กุ้งต้องมัดจุก มัดแบบมัดไว้ข้างบนเลย ไม่ให้แบบผมตกลงมาเลย ฉะนั้นถ้ายิ่งเวลาเราไม่สามารถอาบน้ำแบบแบบเนี้ย ก็จะเป็นปัญหานิดนึง <laughs> แต่ก็ยังดีค่ะที่มีซิงค์ล้างจานนะคะ ช่วยได้เยอะเลยค่ะ มื้อค่ำวันนี้นะคะ พ่อครัวแอนฟิลก็มีข้าวต้มให้คุณแม่ค่ะ แล้วก็มีผัดถั่วนะคะ ถั่วก็เด็ดมาจากหลังบ้านเราเองนะคะ เราปลูกไว้เนาะ ผัดแบบว่าใส่ให้น้ำมันหอยแล้วก็ใส่ เอ่อ ใส่เกลือนะคะทุกคน ก็จะมีความหวานของรสถั่วนะคะ อร่อยมากๆเลย ทานกับข้าวต้มนี่เข้ากันดีแบบเค็มนิดๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ พี่ฟิลก็จะดูแลเรื่องอาหารการกินของคุณแม่นะคะ หลังการผ่าตัดวันที่สามวันที่สี่นะคะ ไม่ได้มีอะไรมากเลยค่ะ คือปกติดี แต่วันพรุ่งนี้ละค่ะ จะมีอะไรเปลี่ยนแล้วคือสุดๆมาก ยังไงรอติดตามคลิปพวกนี้นะคะ ว่ากุ้งจะมีอะไรมาอัปเดตจะบอกว่าสุดจริงค่ะ